สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ แม่น้อยสิเฮ็ดแป๊ะซะปลาอบนะคะ ปลานิลล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เกลือผงชูรส ใส่เกลือผงชูรสนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะห่อแล้วสินำเข้าเตาอบเด้อจ้ะเด้อ เรียบร้อยแล้วแม่น้อยก็จะอบนะคะ ไฟ 200 อบจัก 15 นาทีนะคะ เพราะว่าปลานิลมันตัวน้อยนะจ๊ะ กระเทียม พริก ถั่วลิสงนะคะ เราจะโขลกรวมกันนะจ๊ะ ต้มน้ำจ้า แล้วแม่น้อยก็จะใส่เกลือหิมาลายาลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลหรือสารให้ความหวานของคนป่วยเบาหวานนะคะ เฮานานๆกินทีบ่เป็นหยังค่ะ เฮาบ่ได้กินทุกวันทุกเวลาทุกคาบที่เฮากินอาหารนะคะ ไม่ได้กินทุกมื้อที่เรากินอาหาร นานๆเรากินที ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แม่น้อยก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ คนให้ละลาย ให้เดือดนะคะ ส่วนนี้คือเฮาโขลกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ปิดไฟค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แวบ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยขอบีบมะนาว แต่ว่าตอนนี้ยังบีบบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องรอให้น้ำร้อนหายร้อนก่อนนะคะ ถ้าใส่มะนาวลงไปตอนนี้มันจะขม แล้วก็ถั่วเราจะอืดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ส่วนผักที่จะกินนะคะแม่น้อยได้ลวกเรียบร้อยแล้ว แม่น้อยมีผักกาดกับผักชีนะคะ ผักกาดขาวลวกแล้วบีบน้ำออกให้หมดนะคะ ถ้าเฮาบ่บีบน้ำออก มันจะบ่กินกับน้ำซอสเฮาค่ะ นี่คือการทำนะคะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย เราก็จะราดน้ำแป๊ะซะลงไปนะคะ ฉ่ำๆไปเลย เสร็จสรรพเรียบร้อย แป๊ะซะปลานิล แป๊ะซะปลานิลอบ เมนูง่ายๆ สไตล์แม่ใหญ่น้อย ในแบบฉบับของคนเป็นเบาหวานเนาะ คนบ่เป็นเบาหวานก็เฮ็ดกินได้จ้า เป็นได้จ้า ฉ่ำๆ บ่เว้าหลายยายห่าง กินกันใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่แหละจ้าพี่น้อง แป๊ะซะ แซ่บ เผ็ดเปรี้ยว หวานนิดๆ ปลาอบใหม่ๆพี่น้อง เบิ่งแน่ปลา อบจนเปื่อย อบจนเปื่อยเลยจ้า หม่างหัวพี่น้อง แซ่บ ปลานิลซื้อได้รอบนี้ดีดี แบบว่าส่ำฝ่ามือกำลังแซ่บพี่น้องใหญ่หลายก็บ่แซ่บอีกอย่างหนึ่ง ใหญ่หลาย เนื้อมันบ่แน่น แซ่บ กินแล้วคือฮอดแบบ เบียร์เย็นๆเนาะ แป๊ะซะฮ้อนๆใส่หม้อไฟเนาะ บ่มีเบียร์ก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มันเลิศน่ะ คิดอยากนำบ่พี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ ช่วงนี้ในช่วงรักษาตัว ก็กินเมนูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อาจจะบ่ถูกใจ พี่น้องปานใด ขออภัยเด้อ อบปลาได้เลิศขนาดมาเลย ดูสิ ชิ้นส่วน แยกออกง่ายมาก แม่น้อยเป็นหวัดตั้งแต่ไปสต็อกโฮล์มจนป่านนี้บ่ทันได้เซาอยู่พี่น้อง ใกล้ๆสิเซาครับ ออกไปข้างนอกถืกอากาศเนี่ย กลับขึ้นมาอีก หัวปลา ตัวส่ำฝ่ามือพอดีได้แทะ <laughs> ปลานิล ปลาดุก ปลาซาบะ แต่ว่าบ่มีอยู่นี่ อยากได้ปลาซาบะต้องไปเมืองสต็อกโฮล์ม ไปแยบแล ไปจังหวัดจั่งสิมี แถวนี้บ่มาขาย ร้านไทยร้านพม่าก็บ่มี ปลาแซลมอนแม่น้อยก็กินอยู่แต่หั้นบ่ปานใด ปลาซาบะนั่นไคกว่าอยู่ เดี๋ยวจะไปหาปลาดุก ปลาซาบะ มาเฮ็ดเมนูอยู่ ถ้าน้องขวัญหยุดงานก่อนค่ะ มื้อนี้กินแบบบ่ต้องหงายลำเรือเลย แทะอันกลางลำออกเรียบร้อย ก็จะเฮ็ดสูตรนี้นะคะ แม่น้อยลืมบอกไปว่า ตอนที่หมักปลาตอนที่เอาเกลือใส่ปลาอย่าใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่นิดเดียว เพราะว่าความแซ่บของเฮา มันอยู่ที่น้ำราดค่ะอยู่ที่น้ำแป๊ะซะนะคะ ให้ไก่แป๊ะซะสูตรนี้ก็แซ่บค่ะ บ่จำเป็นต้องเบาหวานก็ได้พี่น้อง ถ้าแม่น <coughs> แม่น้อยบ่เป็นเบาหวานแม่น้อยสิเฮ็ดรสจัดกว่านี้ อันนี้เฮาก็กินแป๊ะซะในรูปแบบของ รสชาติแบบ กลางๆค่ะ ถ้าแม่น้อยบ่เป็นเบาหวานแม่น้อยสิเฮ็ดแบบ เผ็ดส้ม จัดๆ ความหนักแน่นของรสชาติก็สิอยู่ประมาณ กับแกล้มเนาะ ผักกาดที่แม่น้อยให้ ลวกแล้วบีบน้ำทิ้งเพราะว่า เวลามันถืกกับน้ำราดเฮาเนี่ย มันสิเข้าเนื้อเข้าน้ำกว่าถ้าเฮาบ่บีบน้ำออกจากผักกาด มันสิจืดค่ะมันสิบ่แซ่บ ลวกเลยบ่ต้องใส่เกลือเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮามีความแซ่บอยู่ที่น้ำแป๊ะซะแล้ว ถ้าใส่เกลือ มันจะเฮ็ดให้เค็มบ่แซ่บ มันจะไม่ได้กินรสชาติที่แบบ น้ำราดที่เราปรุงเนาะ ตรงท้องปลาพี่น้อง กินต้องระวัง ก็อ่างก้าง แม่น้อยขอแทะหลังไมค์ก่อนนะคะ อร่อยแท้แซ่บแน่